ตรงไหน
ตัวว่าข้างบน
ให้พี่
Enemy spotted A.
Smoke down. Kill set.
เข้ามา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 
Idiot.
มาเข้ามาเข้ามา
โอ้ย
กลับเข้าไปข้างใน
ตัวสองตัวสองตัวมาระเบิดมาระเบิด
Oh.
One enemy remaining.
ลบห้าห้า
Reloading.
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
Launching smoke. Bad luck.
หน้าตาย
มีโอเมนใช้ปืนเป็ด
เดี๋ยวดูซ้ายให้นะดูซ้ายให้นะ
โอ้โห
โอเมนตายเพราะว่าอยู่ในสโมกเพราะว่าอยู่ข้างหลัง
One enemy remaining.
ตัดเดี๋ยววะมาเลยมาเลยมาเลยไม่ดีเลย
One enemy remaining.
ดูบนอยู่นะโอ้ยเก้าสิบ
ตายแล้วตายแล้ว
แต่หนูดูโอเมนให้
ตายตรงนี้นะตายแล้วไปบีย้ายสองคนไปมาบีเลยมาบีเลย
เดี๋ยวครับ
ไปไประวังเราไปมัน
One enemy remaining.
เฮ้ย Yoru อยู่นี่แคมป์
รอยิงจากนี่ครับ
One enemy remaining.
อ๋อ ตรงไหนวะ
เลน่าอีกตัวเลน่าอีกตัว
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วนี่หว่า
yoru
Lights out.
ดัน
One enemy remaining.
เกือบตายเมื่อกี้เหลือสอง
เออหนูเห็นเลือดพี่แล้วหนูแบบพี่ถอยพี่ถอย
ออฟดับตรงมิด
ไปมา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 
ดับมิด
ผมอ้อมบี
One enemy remaining.
หันซ้ายนะหันซ้ายนะมีตัวหนึง
เดียวตัวเดียวตัวเดียว
อ๋อ
I'm back.
ข้างหลังเข้า มิดอ้อมแคมระวังนะครับสองตัว
เจ็บมาก
Miss me?
ระวังข้างหลัง
Spike planted. One enemy remaining.
เอ อ
Die.
เออ
เออ เออ
จะมากินหัวนะโอ้ยเออ
ได้ยินเสียงว่ะ
สามสิบสกาย
One enemy remaining.
เลือดเต็มอยู่ไม่ใช่เหรอ
Cutting through.
ระเบิดเนี่ย
Our spike carrier is dead.
เฮ้ย เอ้า
ที่ข้างหลังครับเฮ้ยนี่เราต้องเปลี่ยนปืนแล้ว
นะมีโอเมนมีโอเมนได้
เอออะไร
ยูโดรนไอไม่โดรนไอยังปกติดี
เดี๋ยวเดี๋ยวยูก็จะโดน
พี่พี่อยู่บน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 
เออ
โอ้โห
You're done.
แล้วเป่าเทป
Spike down B. One enemy remaining.
โอ้
วายวายตายแล้วครับ นะครับระวัง
Healing over here.
แม่งก็รู้แล้วดิตอนนี้
ไม่เออ
มาจากกลางมาจากกลางพี่ วิ่งเข้ามาละ
No chance.
เครียดไปแล้วครับ
เป็ดอยู่หน้า market ใช่เนี่ย
I'll
ตายไปแล้ว
this.
อืมนี่เลยมีชุบใช่ไหมล่ะ
วันนี้มีคนหนึ่งชุบ
เฮ้ย
I'm back.
One enemy remaining.
โอ้โห
Spike down B.
ดูผิดไปดูทางไกล
Us.
ดูเหรอดูเหรอ
เย้ย ลบไปเก้าสิบ
ตัวตัว
Anyone else?
ตายยังตาย
มาแล้ว
You will not kill my ally.
เดี๋ยวเหลือทั้งคู่เหรอ
ไอสัตว์ตายอีกรอบนึงกันดิ
One enemy remaining. Ten seconds left.
Spike planted. Cutting through.
นี่มันแผนหลอกไปนะโอ้
Anyone else?
เข้าได้เลยครับ
ที่แปดที่แปด
Idiot.
Heal up, squad.
มีมีมี
Here.
สองคนสองคน
เอ้าไอ้เชี่ย
เท้าปลอม
เฮ้ย
Bad luck.
Yoru ตาย
แล้วเราแก้นะเราแก้นะ
แก้เลยแก้เลย
เอ้าวางตรงไหนอะเอาอยู่ตรงนู้น
One enemy remaining.
เฝ้าไว้เฝ้าไว้
หมด